เดียวกันถ้าเราเปิดมาก โรงเรียนบางคนก็จัดบริการแบบอะไรนะเก็บเงินสองหมื่นบริการหมื่นเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าเรียนเนี่ยเราก็พยายามที่จะควบคุมเรามีอัตรา แล้วก็ค่อยๆให้สูงขึ้นได้ แต่โรงเรียนส่วนมากเขารู้ตัว ว่าถ้าเขาเก็บมากก็ไม่มีนักเรียนมา
นี่คือโรงเรียนอนุบาลวอลดอร์ฟหรืออนุบาลปัญโญทัยที่เพิ่งเปิดสอนได้เพียงหนึ่งปี โดยนำหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนวอลดอร์ฟที่ได้รับความนิยมในประเทศเยอรมนีมาใช้ โรงเรียนอนุบาลวอลดอร์ฟมุ่งเน้นให้ความรู้พร้อมๆกับการพัฒนาจิตสำนึกของเด็ก โดยยึดหลักให้เด็กเรียนรู้จากธรรมชาติ
ครูอนุบาลจะต้องเป็นแบบอย่างให้เด็กได้เรียนแบบ ในขณะเดียวกันเราเองก็จะต้องพยายามสร้าง สร้างสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เหมาะสมต่อการพัฒนาเด็กทั้งกายทั้งใจและทั้งจิตสำนึก เพราะฉะนั้นในแง่นี้เรา เราเองก็พยายามจะใช้ ของที่ใช้ในการเล่นของเด็กเราก็พยายามจะใช้ของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยมีความคิดเปิดกว้างนะฮะ แล้วก็ เราเองก็พยายามจะให้ เด็กได้มี อิสระและใช้จินตนาการในการเล่นของตัวเองได้อย่างเต็มที่
สำหรับการเรียนการสอนแบบวอลดอร์ฟนั้น ในทุกๆกิจกรรมจะต้องมีบทเพลงเป็นส่วนประกอบ
เราจะไม่เคยใช้วิธีการที่สั่งเด็กหรืออะไร แต่ว่าจะใช้วิธีการที่ บางครั้งเราอาจจะใช้เพลงนำเด็กขึ้นมา เพื่อว่าให้เด็กเนี่ย รับไอ้ สิ่งที่ดีงามนั้นเข้าไปในตัวของเขาเอง โดยที่ไม่ใช่เป็นการบ่งบอกจากภายในจากภายนอกนะครับ และตรงจุดนี้เองเด็กก็จะค่อยๆพัฒนาตัวของเขาขึ้นมา
สังเกตว่าการเรียนการสอนเนี่ยจะเน้นให้เข้ากับธรรมชาติมากที่สุดใช่ไหมคะ
เราจะพยายามทำให้เขาเนี่ย มองรับธรรมชาตินี่แล้วก็มองเห็นธรรมชาติอย่างละเอียดอ่อนนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพียงแค่ จะบริโภคหรือว่า กอบโกยเอาจากธรรมชาติ
ที่นี่ไม่ได้สอนแต่ทฤษฎี แต่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ
ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็ก จะทำเด็กจะต้องทำขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองนะฮะในขณะที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกสองอย่างคือหนึ่งในความชำนาญในการทำนะฮะมีความรู้ความสามารถอันที่สองคือเกิดความภาคภูมิใจในฐานะผู้กระทำอันนี้เองเป็นตัวหล่อหลอมสำนึกเด็กว่าเขาเนี่ยทำได้เขาไม่ใช่เป็นผู้ใช้อย่างเดียวแต่เขาคือผู้สร้าง
ขณะนี้โรงเรียนวอลดอร์ฟยังเป็นเพียงโครงการนำร่องที่สังกัดโรงเรียนหมู่บ้านเด็กจังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนแค่ระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คน น้องสิหรือเด็กหญิงลักษิกาไกรลาศสุวรรณ อายุ ห้า ขวบ เป็นหนึ่งในจำนวนเด็กนักเรียน สิบเอ็ด คนที่นี่ และตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง
พี่ไม่เคยรู้นะว่าวอลดอร์ฟคืออะไร ตรงนี้พี่พี่ไม่ได้ศึกษา แต่พี่มามามารู้มามาเข้าใจก็เมื่อที่น้องสิเข้ามาเนี่ย เออ ตัวเขาเนี่ย เขาเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งสุขภาพเขาดีขึ้น เขาไม่ค่อยได้เป็นหวัดเท่าไหร่ หลังจากเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็เออ ในความรู้สึกของพี่นี่นะ พี่ต้องการนะ ในความรู้สึกจริง ๆ ก็คือต้องการ พัฒนาด้านจิตใจมากกว่าพัฒนาที่เอ่อเกี่ยวกับเรื่องความรู้ พี่ไม่ต้องการยัดเยียดความรู้ให้ลูกคือแบบเวลากลับจากโรงเรียนอะนะคะ แกค่อนข้างจะทำการบ้านเยอะ แล้วมีความรู้สึกสงสาร ตัวแค่เนี้ย อะไรการบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงสงสัยก็คือ การปล่อยให้เด็กๆเล่นอย่างอิสระเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็ก โดยไม่มีการสอนการอ่านการเขียนเลย จะทำให้เด็กเหล่านี้มีปัญหาเมื่อต้องเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนในชั้นประถมศึกษาของไทยหรือไม่
ในช่วงแรกๆในช่วง สองสาม เดือนแรกเด็กอาจจะประสบความลำบากสักนิดหนึ่งถ้าหากว่าครูประจำชั้นไม่ได้เข้าใจว่าเด็กยังไม่ได้เรียนรู้การเรียนการเขียนอ่านหนังสือมาเขาจะประสบความยากลำบาก แต่ว่าพอพ้นช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้วเนี่ย เด็กจะก้าวไป ล้ำหน้าหรืออย่างน้อยก็ทัดเทียมเด็กทั่วๆไป เหตุผลเหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เด็กที่จบจากโรงเรียนอนุบาลวอลดอร์ฟเนี่ย พอเขาก้าวเข้าไปสู่ในโลกของระบบการศึกษาทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมองเห็นว่ามัน สิ่งหนึ่งที่เราพยายามปลูกฝังในใจเด็กก็คือความรู้สึก ตื่นเต้น สงสัยต่อสิ่งรอบตัวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาทำให้เขารู้สึกอยากจะเรียนรู้
การที่มาเรียนเนี่ยไม่ได้หวังว่าเด็กจะต้องบวกลบคูณหารเป็นในในในชั้นอนุบาล หรืออ่านกอไก่เป็นอะไรอย่างนี้เพียงว่า จุดจุดจุดคาดหวังคือจุดเดียวคือว่า ให้ <coughs> เขามารู้ว่าสังคมภายนอกคืออะไร ให้เรียนรู้ว่าเพื่อนบ้านเพื่อนของตัวเองในห้องเป็นยังไง แค่นั้นพอละสำหรับอนุบาลที่ผมคาดหวังไว้
มีข้อแนะนำสำหรับผู้ปกครองในการที่จะเลือกโรงเรียนอนุบาลให้กับลูกๆยังไงบ้างคะ
อย่าไปเห็นโรงเรียนที่อ่านหนังสือท่องหนังสือเป็นโรงเรียนที่ดี อย่าไปถามว่า หนูไปโรงเรียนแล้วกลับมาเขียนกี่ตัวละ นะเขียน เอ บี ซี ได้ยังอะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าไปถามอย่างนั้น แต่ถามเด็กๆว่าเออวันนี้ไปโรงเรียนทำอะไรบ้าง นะแล้วชอบไหม เออแล้วจะทำยังไงให้ชอบ อย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ นักเรียนก็จะมีความรู้สึกเป็นสุขชอบเรียน แล้วก็ไม่ถูกไม่ถูกความคาดหวังของพ่อแม่ บีบบังคับเกินไป
คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะยังจำความรู้สึกของตนเองตอนที่เรียนอยู่ชั้นอนุบาลได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง เป็นเพียงโรงเรียนอนุบาลเล็กๆที่อยู่แถวบ้าน แต่ก็ดีที่สุดในความคิดตอนนั้น ไม่เคยรู้สึกเบื่อที่จะต้องไปโรงเรียนเลย ความรู้สึกแบบเดียวกันนี้แหละค่ะ ที่น่าจะนำมาเป็นหลักเกณฑ์สำคัญในการคัดเลือกโรงเรียนอนุบาลให้กับลูกของคุณ ไม่ใช่ สถานที่ที่ใหญ่โตหรือความมีชื่อเสียงของโรงเรียนนั้นๆนะคะ